สัญญาจ้างมุ่งผลสำเร็จของงานทั้งหมด เมื่องานไม่ถูกต้องตามสัญญา ผู้ว่าจ้างไม่ต้องชำระค่าจ้าง สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องสนุกเรียนรู้เนี่ยก็ได้นำเอากรณีศึกษา เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด เกี่ยวกับเรื่องของ การ จ่ายเงินตามสัญญาจ้างนะครับ ซึ่งสัญญาจ้างในกรณีศึกษานี้เนี่ยเป็นเรื่องของการมุ่งผลสำเร็จของงานทั้งหมดนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้า งานไม่ถูกต้องตามสัญญาเนี่ยผู้ว่าจ้างไม่ต้องชำระค่าจ้าง ในรายละเอียดเนี่ยนะครับ หน่วยงานของรัฐได้ทำสัญญาจ้างเอกชน ปรับปรุงสนามกีฬากลางแจ้งพร้อมอุปกรณ์ แต่ปรากฏว่าแผ่นยางสังเคราะห์ที่นำมาติดตั้งบนพื้นคอนกรีตเสริมเหล็ก เพื่อประกอบเข้ากับพื้นสนามกีฬาเนี่ยมิได้เป็นแผ่นยางสำหรับใช้งานกลางแจ้ง แผ่นยางจึงบวม โก่งงอ ไม่เรียบ ลานคอนกรีตเสริมเหล็กเกิดการแตกร้าวหลายจุด เหล็กตะแกรงมีความลึกและขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการ รายละเอียดและไม่ได้มาตรฐาน ประกอบกับ รูปแบบลานคอนกรีตเสริมเหล็กนั้นเนี่ยได้ออกแบบให้ใช้เฉพาะการก่อสร้างสนามฟุตซอล สนามวอลเลย์บอล และสนามตะกร้อเท่านั้น ไม่ได้ออกแบบเพื่อรองรับสำหรับกิจกรรมอื่น การที่สัญญาจ้างมิได้กำหนดให้ส่งมอบงานเป็นงวดๆแต่มุ่งประสงค์ในผลสำเร็จของงานทั้งหมดพร้อมกัน เมื่อผู้รับจ้างส่งมอบงานที่ไม่แล้วเสร็จ และหน่วยงานของรัฐไม่สามารถใช้ประโยชน์จากการงานได้ตามมาตรา 391 วรรค 3 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ หน่วยงานของรัฐจึงไม่จำต้องชำระค่าการงาน และไม่ต้องคืนหนังสือค้ำประกันให้แก่ผู้รับจ้างตามสัญญา แต่ต้องคืนแผ่นยางสังเคราะห์ อุปกรณ์กีฬา และวัสดุครุภัณฑ์กีฬาทั้งหมดให้แก่ผู้รับจ้างนะครับ ในหลักกฎหมายบรรทัดฐานที่เกี่ยวข้องเนี่ยสัญญาจ้างที่มุ่งประสงค์ในผลสำเร็จของงานทั้งหมดพร้อมกันเป็นสำคัญ เอกชนผู้รับจ้างมีหน้าที่ต้องส่งมอบงานที่ดำเนินการแล้วเสร็จ และก็เป็นไปตามแบบรูปรายละเอียด รวมถึงข้อกำหนดในสัญญา โดยที่หน่วยงานผู้ว่าจ้างเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จากงานจ้างได้อย่างเหมาะสม และตามวัตถุประสงค์ของการจ้าง หากเอกชนผู้รับจ้างมิได้ส่งมอบงานให้ถูกต้องครบถ้วน หรือหน่วยงานไม่สามารถใช้ประโยชน์จากงานจ้างได้แล้วเนี่ยหน่วยงานผู้ว่าจ้างมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาจ้างได้ โดยไม่ต้องคืนหลักประกัน การปฏิบัติตามสัญญาให้เอกชนผู้รับจ้าง และไม่ต้องชำระค่าจ้างในส่วนที่เป็นการจ้าง เป็นการงานอันได้กระทำไปแล้วนั้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสัญญาจ้างเนี่ยนะครับถ้าเป็นลักษณะของการมุ่งผลสำเร็จของงานทั้งหมด เมื่องานไม่ถูกต้องตามสัญญา ผู้ว่าจ้างก็ไม่ต้องชำระค่าจ้างนะครับ